ด๊อบบี้ ด๊อบบี้ ด๊อบบี้อยู่คนเดียวนะ เจ็ดวันนะ โอเคไหม ด๊อบบี้ไปอยู่กับเกลนะ ไปอยู่ ด๊อบบี้ไปอยู่กับเพื่อนใหม่เจ็ดวันนะ นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวกลับมาหานะ เข้าใจไหม โอเคไหม ด๊อบบี้ เดี๋ยวกลับมาหานะ เข้าใจไหม ด๊อบบี้อยู่คนเดียวก่อนเด้อ โอเคเนาะ ด๊อบบี้ ด๊อบบี้ ด๊อบบี้รอได้ใช่ไหม รอได้เนาะ ด๊อบบี้ต้องรอนะ โอเคเนาะ เอ้าทำไมต้องร้องไห้ ฮะ ทำไมต้องบีบน้ำตา จะร้องไห้ทำไม